บีคายสตอรี่
อาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่ง โปรตีน เช่น เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หมู่ที่สอง คาร์โบไฮเดรต เช่น ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย หมู่ที่สาม เกลือแร่หรือแร่ธาตุ เช่น พืชผักต่างๆ กินผักหลากหลายสี ช่วยให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ สร้างภูมิต้านทานโรค ระบบขับถ่ายเป็นปกติ หมู่ที่สี่ วิตามิน เช่น ผลไม้ต่างๆ ช่วยให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ สร้างภูมิต้านทานโรค ผิวพรรณสดใส สุขภาพปากและฟันดี หมู่ที่ห้า ไขมัน เช่น น้ำมัน ไขมันจากพืชและจากสัตว์ ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย อาหารที่เราควรรับประทาน ควรจะเป็นอาหารที่มีประโยชน์ และจำเป็นต่อร่างกาย ตรงตามหลักโภชนาการ จะทำให้เรามีสุขภาพและร่างกายที่แข็งแรงค่ะ
ค่ะก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องอาหารหลักห้าหมู่นะคะ อ่าวันนี้คุณครูก็จะยกตัวอย่างมาหนึ่งเมนูนะคะ คือเมนูที่คุณครูทาน แล้วก็จะมาอธิบายว่าในหนึ่งเมนูที่เราเลือกมาเนี่ย มันมีส่วนประกอบอันไหนนะคะที่อยู่ในอาหารหลักห้าหมู่บ้างนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะยกตัวอย่างเป็นข้าวผัดหมูนะคะ นี่นะคะข้าวผัดหมู ในข้าวผัดหมูนะคะก็จะมีเนื้อหมูแล้วก็ไข่นะคะ ซึ่งอยู่ในหมู่ที่หนึ่งก็คือโปรตีนนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีข้าวนะคะ ข้าวเนี่ยก็จะอยู่ในหมู่ที่สองก็คือคาร์โบไฮเดรต อ่าแล้วก็มี อ่าเวลาเราทำข้าวผัดใช่ไหมคะ เราก็จะใช้น้ำมันพืช ซึ่งน้ำมันพืชเนี่ยอยู่ในหมู่ที่ห้าก็คือไขมัน แล้วก็ในข้าวผัดของครูนะคะ ก็จะมีผักเยอะแยะมากมายนะคะ มีมะเขือเทศ คะน้า แครอท นะคะ ก็จะอยู่ใน หมู่ที่สามก็คือเกลือแร่หรือแร่ธาตุ ตบท้ายนะคะครูก็มีส้มเขียวหวานนะคะ ก็จะอยู่ในหมู่ที่สี่ก็คือวิตามินนั่นเองนะคะ อ่าแล้วก็ วันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ย ยกตัวอย่างมาคนละหนึ่งเมนูนะคะ แล้วก็อัดคลิป อธิบายว่าในหนึ่งเมนูที่นักเรียนยกตัวอย่างมาเนี่ย ส่วนประกอบของมัน มีส่วนประกอบไหนที่อยู่ในอา อาหารหลักห้าหมู่ของเราบ้างนะคะ อัดคลิปวิดีโอส่งในกลุ่มไลน์ ค่ะ คุณครูรอตรวจในกลุ่มไลน์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ